ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านยมได้เตือนแรง 12 เดือนต่อจากนี้ใครจะมีโชคถูกหวยเงินล้านหรือว่าจะดวงดีจนพลิกชีวิตได้ เดี๋ยวเรามารับฟังไปพร้อมกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างแล้วใครที่เกิดเดือนไหนราศีอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอเชิญตั้งสติและใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันได้เลยครับ ซึ่งล่าสุดนะครับท่านผู้ชมทุกท่านหมอปลายหรือก็คือหมอปลายพรายกระซิบนักพยากรณ์สาวชื่อดังที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับได้ออกมาทำนายทายทัก พร้อมกับเปิดดวงช่วงหลังสงกรานต์ปี 2565 นี้ว่า ใครที่เกิดเดือนไหนจะมีโชคได้ลาภหรือว่าใครที่เกิดเดือนไหนจะต้องคอยระวังตัวเอาไว้ให้ดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เดือนมกราคมครับ คนที่เกิดเดือนนี้นั้นหลังจากนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเข้าโดยเฉพาะเรื่องของการงานกับการเงิน แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ระวังนิดหนึ่งนั่นก็คือ เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุครับโดยเฉพาะสองล้อมอเตอร์ไซค์จักรยานถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่ได้ขับเองแต่ว่ามีคนมาเฉี่ยวชนอะไรประมาณนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับคนที่เกิดเดือนนี้นั้นจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความคิดที่จะเปลี่ยนใจ รู้สึกว่ามีความเป็นห่วงกับคนที่เรารัก อันนี้สำหรับคนที่มีคู่ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะครับจะรู้สึกว่ามีปมด้อยกว่าช่วงเวลาอื่นๆที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นครับอย่าไปสนใจอะไรกับมันมากปล่อยมันไปแล้วก็เอาเวลาไปดำเนินชีวิตทำงานหาเงินจะดีกว่าครับเรื่องของสุขภาพนั้นจะดีกว่าที่ผ่านมา เดือนมีนาคม ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมงานเป็นหลัก เรื่องการงานนั้นอยากจะให้ระวังในเรื่องของคำพูดมีงานเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าจะทำให้อารมณ์เปลี่ยนคำพูดมันจะทำให้คนนั้นรู้สึกว่ามันเร็วแล้วก็ไม่ได้กลั่นกรองก่อนอันนี้นั้นคือสิ่งที่อันตรายที่สุด อาจจะมีความมั่นใจตัวเองจนมากเกินไป จนทำให้คนรอบข้างนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแต่ว่าเรื่องอื่นนั้นก็ถือว่าโอเค ต่อไปเป็นเดือนเมษายนนะครับ หลังจากนี้นั้นนะครับจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ในช่วงปลายปี เพราะฉะนั้นครับให้ไปตรวจสุขภาพกันบ้างสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาจะต้องกลับไปดูพาไปตรวจเช็คร่างกายโดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับที่จะทำให้ความดันตกต้องระมัดระวังให้ดีครับเพราะว่าเราก็จะต้องเป็นคนเสียตังค์ให้ท่านนั่นแหละครับ ต่อไปครับเป็นเดือนพฤษภาคม เดือนนี้นั้นดีในเรื่องของความรักความรักจะได้ทั้งต่างชาติแล้วก็คนในประเทศมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะมีความสุขขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรที่แฮปปี้แล้วก็เรื่องของความรักในครอบครัวใหญ่ก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นเดือนมิถุนายนครับ เดือนมิถุนายนหลังจากนี้นั้นจะมีเรื่องให้กลุ้มใจ ข้อแรกนั่นก็คือเรื่องของการเงินที่หมุนไม่ทัน หรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าจะโยกย้ายไปไหน เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพกับความโดดเดี่ยว ระวังเรื่องของอาการซึมเศร้า หรือว่าอยู่กับตัวเองจนมากเกินไป เพราะฉะนั้นครับอยากจะให้อ่านหนังสือ หรือว่าดูซีรีส์อะไรก็ได้ ที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเอง เพิ่มความสุขให้กับตัวเอง ต่อไปนะครับเป็นเดือนกรกฎาคม สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังอย่างแรก นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัว หรือว่าคนใกล้ตัว โดยเฉพาะเรื่องของการที่เอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าฮอร์โมนนั้นมีปัญหาทั้งหญิงและชาย จะเริ่มรู้สึกว่าฉันนั้นถูกกว่าเธอ เพราะฉะนั้นฉันเป็นใหญ่ คำพูดของฉันนั้นจะต้องหนักแน่นที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วครับ มันอาจจะไม่ใช่เสมอไป ก็อาจจะทำให้มีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นได้ครับ ลำดับต่อไปครับจะเป็นของเดือนสิงหาคม เดือนนี้จะเด่นในเรื่องของการงานที่มีผู้ใหญ่สนับสนุน แล้วก็มีคนให้โอกาสค่อนข้างเยอะ มีคนอุปถัมภ์โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนั้นจะดีขึ้นมาก ต่อไปเป็นเดือนกันยายนครับ ดวงนั้นจะดีขึ้นจากที่ผ่านมา แต่ว่ายังอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของคนผิวสี ที่อาจจะเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้รู้สึกปั่นป่วน เกี่ยวกับชีวิตของตัวเราเองครับ ซึ่งเป็นเพศตรงข้าม ยิ่งห่างไกลไม่ต้องเข้ามายุ่งในชีวิต ไม่เป็น partner ไม่ต้องทำธุรกิจร่วมกัน ก็จะปลอดภัยมากที่สุดครับ ให้ระมัดระวังฝั่งตรงข้าม เรื่องของสุขภาพนั้นก็คือเรื่องของผู้ใหญ่หน่อยที่เกิดเดือนนี้ ก็จะมีเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เรื่องของการหอบ หรือว่าการรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกเกิดขึ้น ต่อไปเป็นเดือนตุลาคมแล้วนะครับ เดือนตุลาคมอยากให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้อง โดยเฉพาะคุณผู้ชายครับ ที่มีอายุพอสมควร พวกไส้ติ่งแล้วก็ลำไส้ ด้านต่อมลูกหมากก็จะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าเรื่องของงานนั้นก็จะมีโอกาสในชีวิตเพิ่มขึ้น ได้เจอคนมากขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นโอกาสที่เข้ามาก็จะต้องเลือกเอาไว้ให้ดี เพราะว่ามันจะหลากหลายมาก อย่าจับงานใหญ่ เอางานเล็กๆ หลายๆงาน แต่ว่าปลอดภัยกว่า เดือนพฤศจิกายนครับ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพ การเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แล้วก็เรื่องของเพื่อนฝูงที่ใกล้ตัว จะเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้ จะแนะนำสังคมใหม่ เข้ามาในชีวิต เรานั้นก็มีการเดินทางค่อนข้างบ่อย ปลอดภัยดีสำหรับเดือนนี้ ต่อไปครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาคม ก็จะเป็นในเรื่องของโชคลาภก็ดี แล้วก็เรื่องของบริวารที่คนที่อายุน้อยกว่า จะทำให้การเงินของคุณนั้นดีขึ้นครับ แล้วก็จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตให้มีความสุข แล้วก็งานนั้นจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ทุกๆท่านครับทุกพื้นดวงนั้นก็ถือว่าดีแต่ว่าก็อยากให้ระมัดระวังตัวนิดนึงอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าหากว่าเราวางตัวดีพอ นอกจากดวงแล้วก็เรื่องส่วนตัวในแต่ละเดือนแล้วครับดวงประเทศหลังสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ทุกท่านครับก็คือหลังสงกรานต์ในปีนี้นั้นนางสงกรานต์นั้นก็โหดแบบไม่ธรรมดาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านเมือง มันก็จะตรงกับที่ปลายเคยพูดไว้ในสมัยก่อนว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วก็เรานั้นก็จะคอยดูข่าวก็แล้วกันแต่คิดว่าในเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองนั้นสำหรับประชาชนอย่างเราก็จะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของแพงโดยเฉพาะของที่มาจากดินเช่นพืชผักผลไม้ต่างๆจะแพงแบบหูฉี่อาจจะซื้อไม่ไหวกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจเอาตรงๆเลยว่าแย่ลงณตอนนี้ที่เห็นนั้นก็ยังค่อยๆดรอปลงแบบเรื่อยๆจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกายน คนที่จะรอดในช่วงนี้นั้นในโลกใบนี้ที่เป็นวิกฤตกรียุคนั่นคือการที่เราจะเพิ่มบุญให้กับตัวเราเอง การเพิ่มบุญบางทีนั้นอาจจะฟังดูงมงายแต่ว่ามันก็ยังมีความหวังแล้วมันก็สามารถที่จะช่วยคนได้ คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้นั่นคือคนที่ใช้บุญมาหมดแล้วเป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่ว่าคนที่ยังรอดอยู่นั่นก็คือคนที่มีบุญมาคอยอุ้มชู ในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์อยากให้ทุกคนนั้นหันกลับมาดูแลในเรื่องของการเพิ่มบุญของตัวเอง เวลาที่เรากักตัวเราสามารถสวดมนต์ได้ปลายแนะนำเลย ส่วนบทพาหุงบทชินบัญชรบทยอดพระกันและก็บทธรรมจักรทั้ง4บทนี้นั้นสามารถที่จะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ทำให้อะไรอะไรที่มันคอยฉุดเราตลอดเวลานั้นมันลอยขึ้นมาได้บ้าง นี่แหละครับทุกท่านท่านฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับครอบครัวคนอ่านข่าว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ควรที่จะฟังเอาไว้เพื่อเตือนสติเตือนการกระทำในแต่ละวันเพื่อให้อยู่ในความไม่ประมาทนะครับผม ทุกๆท่านครับถ้าหากว่าเราเชื่อดวงจนเกินไปจนไม่เชื่อมั่นตัวเองเราก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นครับเราจะต้องเชื่อทุกอย่างอย่างละครึ่งนะครับผมดวงครึ่งหนึ่งแล้วก็เชื่อตัวเองครึ่งหนึ่งและที่สำคัญครับ ไม่มีอะไรล่ะครับที่จะช่วยเราได้ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ช่วยเหลือตัวของเราเอง ดังนั้นครับเราจะต้องช่วยเหลือตัวของเราเองไปด้วยกันนะครับทุกๆท่านครับใครที่กำลังท้ออยู่ใครที่กำลังลำบากอยู่ก็มาพูดคุยกันได้นะครับทุกท่านครับถ้ายังไงก็มาช่วยกันคอมเมนต์เอาใจช่วยส่งกำลังใจให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวของเราที่กำลังลำบากอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการส่งสติกเกอร์หรือว่าจะเป็นการคอมเมนต์บอกว่าให้กำลังใจ หรือว่าจะเป็นการคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวที่ตนเองนั้นกำลังลำบากอยู่ ทุกอย่างนะครับล้วนแล้วแต่จะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกๆท่านที่ได้มาอ่านมารับฟังรับชมข้อมูลข้อความและก็คอมเมนต์ด้วยกันนะครับ เอาละครับทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV วันนี้กระผมคนอ่านข่าวหมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ใครที่อยากจะพูดคุยกับคนอ่านข่าวก็ทักมาได้ที่เพจ Facebook คนอ่านข่าวได้เลยนะครับ สามารถทักมาถามมาสอบถามข้อมูลกันได้ หรือว่าอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลอะไรต่างๆนานา ก็สามารถบอกกันได้นะครับ วันนี้คนอ่านข่าวหมดเวลาลงแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ขอตัวกล่าวลาและพูดคำว่าขอบพระคุณครับ